เอาละครับช่วงนี้เราจะเปิดโอกาสให้น้องๆที่ได้มา ร่วมชมการทำรายการนะครับได้ถามถึงข้อสงสัยที่ตัวเองมี ครับมีวันนี้คำถามจากใครดีครับ น้องชื่ออะไรครับ
พี่นิกครับผม
น้องพินิจนะครับจากม.สยาม
ครับผม
นะฮะ <laughs> อ้าวมีปัญหาอะไรครับน้อง
อยากจะถามว่าเมื่อเราสำเร็จความใคร่ตัวเราเองแล้วเนี่ย มีโอกาสไหมที่ขนาดของเราจะใหญ่ขึ้น
โอ้
ถ้าทำเป็นประจำสม่ำเสมอนะครับไม่ใช่ทำมากๆนะทำมากๆนี่ถือว่าเกินไป
โอ้
นะครับเกินไปใช้สมบุกสมบันก็อาจจะเกิดปัญหา แต่ถ้าเกิดว่าสม่ำเสมอนะครับมันไม่ใหญ่ขึ้นแต่มันไม่เล็กลง
ลดลงมาหน่อย ครับ
นะครับคือความจริงแล้วเนี่ยทุกคนมักจะคิดถึงแง่การเพิ่มขนาดแต่ถ้าถามคุณหมอทั้งหลายคุณหมอบอกว่าคุณรักษาขนาดของคุณไว้ไม่ให้มันลดลงนั่นแหละใช้ได้แล้วเหมือนกล้ามเนื้อเนี่ยเห็นไหมครับมันมีขนาดนี้อยู่เนี่ย
โอ้ ครับ
ถ้าออกกำลังกายเรื่อยๆมันก็ขยายขึ้นหน่อยแต่ถ้าไม่ใช้มันก็ลีบลง
โอ
ส่วนนั้นก็เหมือน้กัน
ครับครับ
ครับแต่คำแนะนำก็คือว่าไม่จำเป็นจะต้องช่วยเหลือตนเองหรอกครับแค่นวดเป็นประจำสม่ำเสมอให้เลือดมันมาไหลก็พอแล้วถ้าเกิดสักสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งเนี่ยถือว่าเป็นมาตรฐานถ้าเกิดเกิน5 ครั้งขึ้นไปเนี่ยมันจะเหนื่อยเพราะว่าผู้ชายมันจะต้องใช้จินตนาการในการคิดมันไม่ได้เจอของจริงหลังจากนั้นแล้วสมองมันจะมึนงงคิดอะไรไม่ค่อยออกเพราะว่าสมองมันใช้พลังงานเยอะ ครับ
ไม่น่าวันนี้น้องพินิจดูซึมๆนะฮะมีก็เพลาๆลงบ้าง <laughs> เอาละครับช่วงนี้เดี๋ยวจะพักสักครู่ครับเดี๋ยวเรากลับมาติวรักให้เต็มร้อยกันต่อในช่วงต่อไปของชูรักชูรสครับ